สวัสดีครับ วันนี้มาพูดเรื่องประมวลกฎหมายอาญากันบ้าง เรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงของน้องสาวผมเลย ผมมีน้องสาวที่สนิทกันอยู่คนหนึ่ง น้องสาวผมนะ มีแฟน น้องสาวผมมีแฟนนะ แต่ว่าแฟนของเขาเนี่ยเคยมีภรรยากับลูกแล้ว แล้วไม่ว่าด้วยเหตุผลกลใดผมไม่ก้าวล่วง เลิกลากัน ผู้ชายคนนี้ก็มาอยู่กับน้องสาวผมเป็นแฟนกัน แล้วก็พาลูกสาวมาด้วย ก็มาอยู่เป็นครอบครัว วันดีคืนดี เมียเก่า เอาผัวใหม่ อย่าเพิ่งงงนะ เมียเก่าของน้องผู้ชายเนี่ยเอาผัวใหม่มาด้วยประการที่ว่าจะมาเอาลูกไปอยู่ด้วย ทางฝั่งนี้ก็ไม่ให้สิ เพราะว่าเขาเลี้ยงดูมาตั้งแต่เล็กแต่น้อยเขาส่งเสียเลี้ยงดูทุกอย่างเลย พอไม่ให้ไม่ได้ดั่งใจ ฝั่งนู้นก็โวยวาย โวยวายไม่พอก็คืออารมณ์ประมาณว่ามาด่าเนี่ยทุกคนมาดูแล้วผู้ชายคนนี้เกาะผู้หญิงกิน เอาลูกมาเกาะผู้หญิงกินด้วย ทิ้งลูกทิ้งเมียตัวเองไปให้ตกระกำลำบาก อะไรประมาณนี้ ซึ่งการกระทำแบบนี้มันเข้าความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 ผู้ใดนะครับว่าร้ายหรือหมิ่นประมาทผู้อื่น ด้วยประการที่จะทำให้บุคคลผู้นั้นเนี่ยได้รับความดูหมิ่นเกลียดชังอับอาย อะไรประมาณนี้นะจำไม่ได้ คดีนี้มีโทษจำคุกด้วยนะ พอมาเป็นแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยน้องเขาปรึกษาผมด้วยความที่เขาโกรธ คืออยากจะออกไป Ten Fight Ten เลยล่ะ แต่ผมบอกว่าอย่าทำแบบนั้นไม่มีประโยชน์ ให้เขาทำไปเราถ่ายคลิปไว้ และเราเอาคลิปนี้ไปแจ้งตำรวจ เลยว่ามีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 ซึ่งคดีนี้เป็นอาญา แม้จะเป็นอาญาก็จริงแต่ว่ามันเป็นความผิดต่อส่วนตัว สามารถที่จะถอนแจ้งความหรือว่าถอนฟ้องเมื่อไหร่ก็ได้ ทีนี้ทุกคนรู้กันอยู่ใช่ไหมถ้าเราจะถอนแจ้งความเราจะถอนฟ้องเราจะไม่เอาเรื่อง มันจะต้องมาพร้อมกับคำขอโทษเป็นเงินสด วันนี้ไม่มีอะไรเลย ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าทุกคนครับ ถ้าจะเจอเหตุการณ์แบบนี้บางทีจะต้องมีสติเดี๋ยวนี้กล้องเยอะมาก ใครจะทำอะไรถ่ายคลิปไว้ ใครจะทำอะไรถ่ายคลิปไว้ โลกใบนี้ในตอนนี้ไม่มีที่ว่างพอสำหรับคนใจร้อนครับ ไม่มี ฉะนั้นเนี่ยมีอะไรนักเลงแค่ไหนก็กลัวกล้องถ่ายไว้เลย และความผิดนี้แม้จะเป็นอาญาที่เป็นความผิดต่อส่วนตัวก็จริง แต่ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น คุณจะต้องแจ้งความดำเนินคดี หรือตั้งทนายดำเนินการภายใน 90 วัน เพราะถ้าเกินกว่านี้แล้วคดีนี้จะขาดอายุความ สมมุติว่ามีคนมาด่าคุณแบบโอ้โหสาดเสียเทเสียด่าแบบเละเทะ ซึ่งมันเข้าความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 326 นี้แล้ว แต่ว่าคุณเพิกเฉยคุณก็กลับไปนอนอยู่บ้านเฉยๆเมยๆ เวลาผ่านไปอีกปีกว่านึกขึ้นได้ โมโหเว้ยจะไปฟ้องอันนี้ไม่ได้แล้วนะครับ ฉะนั้นตั้งสติ ถ้ามีปัญหาทางกฎหมายอะไรแล้วไม่รู้จะไปหาคำตอบจากไหน เข้ามาสอบถามได้ที่กลุ่มนี้ หรือจะสอบถามผมเป็นการส่วนตัวไม่มีปัญหาเลยผมยินดีจริงๆ เข้ามาสอบถามที่ช่องทางนี้ครับ ฉะนั้นเนี่ยผมเอาเรื่องจริงๆที่มันเกิดขึ้นใกล้ตัวมาเล่าให้ฟัง หวังว่าคนที่ดูคลิปนี้อยู่จะมีสติ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนช่วยแชร์นิดนึงถือว่าเป็นการสนับสนุนผมด้วย ถ้ายังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครับ